อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
นี่เราอยู่ที่ไหน
ที่ไหน
ที่ไหน ที่กรุงเทพนะฮะอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
อืม
ไม่แน่ใจ นี่ไว้
ไปจิก
อ่ะ
ไปตักข้าวก่อน
อ่ะไปตักข้าวจูน
ไปไป
ไป
ไปตัก ไปตักไปตักไปตัก
จานก่อน
เอาจานเอาจาน
เก่งครับ
แม่เอาผักมาให้คุณ แล้วก็แม่เก่งนะ ตักอะไรตักอะไรเดียว
อยาก
ได้ไงเดี๋ยวตักให้
อ้าวคนนี้ใครเนี่ย
แพนเค้กแถวไหน พ่อนี่คืออะไร พ่อ คืออะไรอ่ะ
ไปเดิน
คืออะไรอ่ะ
อันนั้นกินได้
คืออะไรอ่ะ
ขนมชั้น
ของฉันนะ น่ากิน เสียเกม ค่ะผมไม่รู้จะกินอะไรขอกินอย่างเดียวก่อนไม่ได้สองอย่าง
พ่อมีอะไรให้กินบ้าง
ลืมบอกไปเลยว่าที่ไหน ที่ไหนอะที่ไหนอะ ที่ไหน ดูวิวข้างทางสิ วิวข้างทาง
อา อา อา
กินก่อน อะไรอ่ะ
อาตกไปได้ น้ำตาไหล
ลง
มีเด็กจูนใครตักมาให้จูน
พี่เด็ก
ตักกินแล้วนะ
ซ้อม
เออก็ส้มโอเคถ้างั้นเรากินกันเลย
กินมากิน
จูนน่ะกินยัง
อะไร อะไร
จะอร่อยเปล่า
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไง
รสชาติก็เหมือนช็อกโกแลตธรรมดา อืม สับปะรดที่นี่ไม่ค่อยอร่อย
รสชาติเป็นไงโชว์หน่อยดิ
พ่อไม่มีอะไรให้กินเลย
นี่นิจูนป้อนน้อง อ่ะป้อนน้อง
นี่คือวุ้นนะคะ
เรียบ
อ่ะหยุดก่อนนะ
พักสักครู่นะคะขอ
ขอทานก่อนนะคะ